ก็สวัสดีครับ พบกับรายการ Biker of No กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆจะมาพบกับ 10 อันดับรถบิ๊กไบค์ขนาดเครื่องยนต์ 1000cc ที่เร็วและแรงที่สุดในประเทศไทย ประจำปี 2020 นั่นเองนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาจัดอันดับถึงความเร็วความแรงกันเช่นเคยนะครับ โดยตานี้ครับเป็นคิวของรถขนาดเครื่องยนต์ 1000cc นั่นเองครับ ส่วนกฎกติกาเดิมนะครับ นั่นก็คือผมจะจัดอันดับนะครับรถที่มีขนาดเครื่องยนต์ 1000cc เท่านั้นนะครับ2ครับรถคันนั้นนะครับจะต้องมีขายอยู่ในปี 2020 นั่นเองครับ และจะนับรถนะครับที่เป็นมือหนึ่งครับ แล้วก็จะต้องยังมีวางขายอยู่ในโชว์รูมนั่นเองครับ รถมือ2ครับหรือว่ารถที่ตกรุ่น ผมจะไม่นับเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าถือว่ามันตกรุ่นไปแล้วนั่นเองครับ และเมื่อทราบกติกากันดีแล้วครับ ก็มาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เย้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามช่อง X RIDER ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อันดับที่ 10 Honda CBR 1000 RR Honda CBR 1000 RR เป็นรถทรง sport bike โดยมีปริมาตรเครื่องยนต์จริงนะครับอยู่ที่ 998cc เครื่องยนต์เป็นแบบ 4 สูบเรียง inline ระบบวาล์วเป็นแบบ Double Overhead Camshaft มี 4 วาล์วต่อสูบ และมีเกียร์ทั้งหมด 6 สปีด โดยเครื่องยนต์ชุดนี้นะครับ ในสเปคที่ขายอยู่ในเมืองไทยครับ จะมีการต่อแรงม้าออกไปครับทำให้เครื่องยนต์ชุดนี้ครับ ในสเปคไทยครับ จะมีแรงม้าอยู่ที่ 130 ถึง 140 แรงม้านะครับ ที่ 12,000 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดนะครับยังไม่มีข้อมูลนะครับตอนนี้ โดยมีน้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่ 197 กิโลกรัม และมีแรงม้า ratio ครับอยู่ที่ 0.71 แรงม้านะครับต่อ 1 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ โดยราคานะครับของเจ้า CBR 1000 RR นะครับจะมี 2 ราคาด้วยกันครับ นั่นก็คือ 731,000 บาทในรุ่นธรรมดานะครับ และ 885,000 บาทในรุ่น SP และสำหรับความเร็วนะครับที่ Honda CBR 1000 RR ที่สามารถทำได้ก็คือ 280 ถึง 287 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ขอชี้แจงไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาตามความเร็วหน้าไมล์ครับ ก็อาจจะได้ถึง 299 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันทำได้ไม่ถึงนั่นเองนะครับ อันดับที่ 9 Kawasaki ZH2 Kawasaki ZH2 เป็นรถทรง Naked Bike โดยมีขนาด CC จริงครับอยู่ที่ 998cc เครื่องยนต์เป็นแบบ 4 สูบเรียง Inline และมีระบบวาล์วก็คือ Double Overhead Camshaft มี 4 วาล์วต่อสูบ โดยมาพร้อมกับระบบอากาศแบบ Super Charger และมีเกียร์ทั้งหมด 6 สปีด โดยเครื่องยนต์ชุดนี้ครับ ให้พละกำลังมากสูงสุดถึง 179 ถึง 200 แรงม้านะครับที่ 11,000 รอบต่อนาทีนะครับ และแรงบิดสูงสุดนะครับที่สามารถทำได้ก็คือ 137 นิวตันเมตรครับที่ 8,500 รอบต่อนาที โดยมีน้ำหนักตัวก็คือ 239 กิโลกรัมครับ โดยมีแรงม้า ratio ครับ 0.82 แรงม้าต่อ 1 กิโลกรัมนะครับ และก็ Kawasaki ZH2 นี่นะครับ มีราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ 917,000 บาทนะครับ และความเร็วสูงสุดนะครับที่ Kawasaki ZH2 นะครับที่สามารถทำได้ก็คือ 288 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 8 Kawasaki CX 1000 Ninja H2 SX Kawasaki CX 1000 Ninja H2 SX จัดเป็นรถประเภท Sport Touring Bike นะครับ โดยมีปริมาตรเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ 998 cc นะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ 4 สูบเรียง inline โดยมีระบบวาล์วครับเป็นแบบ Double Overhead Camshaft มี 4 วาล์วต่อสูบ และมีระบบอากาศเป็นแบบ Super Charger โดยมีเกียร์ทั้งหมด 6 สปีด โดยเครื่องยนต์ชุดนี้ครับ สามารถสร้างพละกำลังได้สูงสุดถึง 197 ถึง 200 แรงม้าครับ และเมื่อ ram air ทำงานเต็มที่นะครับ จะสร้างพละกำลังได้มากสูงสุดถึง 210 แรงม้าเลยทีเดียวครับที่ 11,000 รอบต่อนาทีนะครับ โดยมีแรงบิดนะครับอยู่ที่ 137.3 นิวตันเมตรครับที่ 9,500 รอบต่อนาที และมีน้ำหนักตัวก็คือ 262 กิโลกรัมนะครับ โดยถือว่าเป็นรถที่มีน้ำหนักมากที่สุดแล้วครับในคลิปนี้นะครับ และแรงม้า ratio ครับของรถคันนี้ก็คือ 0.8 แรงม้าต่อ 1 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ โดยราคานะครับของ Kawasaki ZH2 SX นะครับ จะมี 3 ราคาด้วยกันก็คือ 1,090,000 บาทในรุ่น SE 1,160,000 บาทในรุ่น SE Plus นะครับที่เป็นสีดำนะครับ และสุดท้ายครับ 1,299,000 บาทในรุ่น SE Plus ที่เป็นสีเขียวนะครับ และความเร็วสูงสุดนะครับที่ Kawasaki CX 1000 Ninja H2 SX นะครับที่สามารถทำได้ก็คือ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับ อันดับที่ 7 Suzuki GSX R 1000 Suzuki GSX R 1000 จัดเป็นรถทรง sport bike นะครับ มีขนาดเครื่องยนต์ 998 cc เครื่องยนต์เป็นแบบ4สูบเรียง inline นะครับ โดยมีระบบวาล์วครับเป็นแบบ Double Overhead Camshaft มี 4 วาล์วต่อสูบครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบวาล์วแปรผันครับ VVT นะครับ โดยมีเกียร์ทั้งหมด 6 สปีดนะครับ โดยเครื่องยนต์ชุดนี้ครับ สามารถสร้างพละกำลังได้สูงสุดถึง 199 แรงม้าครับที่ 13,200 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดก็คือ 117.6 นิวตันเมตรนะครับที่ 1,800 รอบต่อนาที โดยมีน้ำหนักตัวก็คือ 201 กิโลกรัมนะครับ และแรงม้า ratio ครับ 0.99 นะครับ แรงม้าต่อ 1 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ โดยราคาครับก็จะมีอยู่ 2 ราคาด้วยกันก็คือ 79,000 บาทในรุ่นธรรมดานะครับ และ 841,000 บาทในรุ่น R นะครับ และความเร็วสูงสุดนะครับที่ Suzuki GSX R 1000 นะครับที่สามารถทำได้ก็คือ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 6 Yamaha YZF R1 Yamaha YZF R1 จัดเป็นรถทรง sport bike นะครับ โดยปริมาตร CC จริงครับ อยู่ที่ 998 cc นะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ4สูบเรียง inline นะครับ แบบ Cross Plane Crankshaft นะครับ และระบบวาล์วนะครับ เป็นแบบ Double Overhead Camshaft นะครับ มีเกียร์ทั้งหมด 6 สปีดครับ โดยเครื่องยนต์ชุดนี้ครับ ให้กำลังสูงสุดถึง 200 แรงม้านะครับ ที่ 13,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดนะครับ 112.4 นิวตันเมตรครับที่ 11,500 รอบต่อนาที และมีน้ำหนักตัวก็คือ 200 กิโลกรัมนะครับ แต่ถ้าเป็นในรุ่น M นะครับ ก็จะเป็น 201 กิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แรงม้า ratio ครับ ก็จะคิดเป็น 1 แรงม้าต่อ 1 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ โดยราคาค่าตัวของ R1 ครับ จะมีอยู่ 2 ราคาด้วยกันครับ นั่นก็คือ 849,000 บาทในรุ่นธรรมดาครับ แล้วก็ 1,149,000 บาทในรุ่น M นะครับ และสำหรับความเร็วสูงสุดนะครับที่ Yamaha YZF R1 ครับที่สามารถทำได้ก็คือ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ โดยความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เป็นความเร็วที่โดนล็อกเอาไว้นั่นเองนะครับ อันดับที่ 5 BMW S 1000 RR BMW S 1000 RR จัดเป็นรถทรง sport bike นะครับ โดยปริมาตรเครื่องยนต์จริงครับอยู่ที่ 999 cc นะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ4สูบเรียง inline ครับ โดยมีระบบวาล์วเป็นแบบ Double Overhead Camshaft มี 4 วาล์วต่อสูบ โดยมาพร้อมกับระบบวาล์วแปรผันครับ BMW Shift Cam นะครับ และมีเกียร์ทั้งหมด 6 สปีดครับ เครื่องยนต์ชุดนี้ครับ ให้พละกำลังมากสูงสุดถึง 207 แรงม้าครับที่ 13,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดนะครับก็คือ 113 นิวตันเมตรครับที่ 1,500 รอบต่อนาที และมีน้ำหนักตัวก็คือ 193.5 กิโลกรัมครับ โดยแรงม้า ratio ครับก็จะคิดเป็น 1.06 แรงม้าต่อกิโลกรัมนั่นเองนะครับ และก็ราคาค่าตัวครับ 890,000 บาทนะครับ และความเร็วสูงสุดนะครับที่ BMW S 1000 RR นะครับที่สามารถทำได้ก็คือ 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับ อันดับที่ 4 Aprilia RSV4 1000 RR Aprilia RSV4 1000 RR จัดเป็นรถทรง sport bike โดยมีขนาดเครื่องยนต์จริงครับอยู่ที่ 999 cc นะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ 4 สูบ V 65 องศา โดยมีระบบวาล์วครับเป็นแบบ Double Overhead Camshaft มี 4 วาล์วต่อสูบ และมีเกียร์ทั้งหมด 6 สปีด และเครื่องยนต์ชุดนี้นะครับ มีพละกำลังมากสูงสุดถึง 201 แรงม้าครับที่ 13,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดก็คือ 115 นิวตันเมตรครับที่ 1,500 รอบต่อนาที และมีน้ำหนักตัวรถก็คือ 204 กิโลกรัมนะครับ และมีแรงม้า ratio ก็คือ 0.98 แรงม้านะครับต่อ 1 กิโลกรัมนะครับ โดยราคาของคันนี้ครับอยู่ที่ 949,999 บาทนั่นเองนะครับ และความเร็วสูงสุดครับที่ Aprilia RSV4 1000 RR นะครับที่สามารถทำได้ก็คือ 310 ถึง 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ หรือบางทีนะครับก็อาจจะขึ้นไปถึง 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบางกรณีนะครับ อันดับที่ 3 Kawasaki Ninja CX-10R Kawasaki Ninja CX-10R นะครับ เป็นรถทรง sport bike นะครับ โดยมีปริมาตรเครื่องยนต์จริงนะครับอยู่ที่ 998 cc นะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ 4 สูบเรียง inline โดยมีระบบวาล์วเป็นแบบ Double Overhead Camshaft มี 4 วาล์วต่อสูบ และมีเกียร์ทั้งหมด 6 สปีดครับ โดยรถคันนี้ครับ มีพละกำลังมากสูงสุดถึง 203 แรงม้าครับที่ 13,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดก็คือ 114.9 นิวตันเมตรครับที่ 11,200 รอบต่อนาที และมีน้ำหนักตัวก็คือ 208 กิโลกรัมครับ โดยแรงม้า ratio ครับก็จะคิดเป็น 0.97 แรงม้าครับต่อ 1 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ และราคาค่าตัวครับก็จะมีอยู่ 3 ราคาด้วยกันครับ นั่นก็คือ 790,000 บาทในรุ่นธรรมดาครับ 930,000 บาทในรุ่น SE นะครับ และ 998,000 บาทในรุ่น RR นั่นเองนะครับ และความเร็วสูงสุดนะครับที่ Kawasaki Ninja CX-10R ที่สามารถทำได้ก็คือ 310 ถึง 317 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับ อันดับที่ 2 Ducati Panigale V4R Ducati Panigale V4R จัดเป็นรถทรง sport bike นะครับ โดยมีปริมาตรเครื่องยนต์จริงนะครับอยู่ที่ 998 cc นะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ 4 สูบ V 90 องศานะครับ ส่วนระบบวาล์วครับเป็นแบบ Desmodromic Double Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบ และมีเกียร์ทั้งหมด 6 สปีด โดยเครื่องยนต์ชุดนี้ครับ ให้พละกำลังมากสูงสุดถึง 221 แรงม้านะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนระบบท่อเสียใหม่ครับเป็นของ Akrapovic ครับ จะให้พละกำลังมากสูงสุดถึง 234 แรงม้าที่ 15,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดก็คือ 112 นิวตันเมตรครับที่ 11,500 รอบต่อนาที โดยมีน้ำหนักตัวก็คือ 193 กิโลกรัมครับ อันนี้คือน้ำหนักตัวรวมของเหลวแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำหนักตัวรถเปล่าๆครับ ก็จะหนักอยู่แค่ 172 กิโลกรัมเท่านั้นเองครับ โดยแรงม้า ratio ครับ ก็จะคิดเป็น 1.21 แรงม้าต่อ 1 กิโลกรัม โดยคิดที่ 193 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ และราคาค่าตัวครับ 2,990,000 บาทนะครับ และความเร็วสูงสุดนะครับที่ Ducati Panigale V4 R นะครับ ที่สามารถทำได้ก็คือ 335 ถึง 325 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรืออาจจะขึ้นไปถึง 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบางกรณีนั่นเองนะครับ อันดับที่ 1 Kawasaki Ninja CX 1000 H2 Kawasaki Ninja CX 1000 H2 จัดเป็นรถทรงสปอร์ตกึ่ง hard fairing นะครับ โดยมีปริมาตรเครื่องยนต์จริงครับอยู่ที่ 998 cc นะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ 4 สูบเรียง inline นะครับ และมีระบบวาล์วครับเป็นแบบ double overhead camshaft มี 4 วาล์วต่อสูบ และมีระบบอัดอากาศแบบ supercharger โดยมีเกียร์ทั้งหมด 6 สปีด และเครื่องยนต์ชุดนี้ครับ ให้พละกำลังมากสูงสุดถึง 231 แรงม้านะครับที่ 12,500 รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุดก็คือ 164.7 นิวตันเมตรนะครับที่ 12,500 รอบต่อนาทีครับ ถือว่าเป็นรถที่มีขนาดเครื่องยนต์ 1000cc ครับที่มีแรงบิดมากที่สุดณตอนนี้นั่นเองนะครับ และน้ำหนักของ H2 คันนี้ครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ 238 กิโลกรัมนะครับ โดยแรงม้า ratio ครับก็จะคิดเป็น 0.97 แรงม้านะครับต่อ 1 กิโลกรัมนะครับ และราคาค่าตัวของ H2 นะครับ มีราคาอยู่ที่ 1,589,600 บาทนะครับ และความเร็วสูงสุดนะครับที่ Kawasaki Ninja H2 นะครับที่สามารถทำได้ก็คือ 335 ถึง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรืออาจจะขึ้นไปถึง 360 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบางกรณีนะครับ แต่นั่นก็คือความเร็วแบบรอบตัดแล้วนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือรถจักรยานยนต์ bigbike ขนาดเครื่องยนต์ 1000cc ที่เร็วและแรงที่สุดประจำปี 2020 นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Kawasaki Ninja CX 1000 H2 คันนี้นี่เองนะครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับในครั้งนี้ครับ ก็ไม่ทราบว่าเพื่อนๆนะครับ ชอบรถคันไหนมากที่สุดในคลิปนี้ครับ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังหมายตาหมายปองครับ หรือว่ากำลังขี่รถคันไหนอยู่นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ตรงด้านล่างใต้คลิปบอกได้ครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีไอเดียนะครับ หรือว่าอยากให้ผมมาจัดอันดับอะไรนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมเนี่ยมานำเสนออะไรนะครับ เกี่ยวเรื่องของรถนะครับ หรือว่าจะให้ผมเนี่ยไปหาข้อมูลตรงไหนก็บอกเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านครับ ถ้าเกิดว่ามีคนขอมากเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับสำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับคลิปของผมที่ทำมาเนี่ย ก็อย่าลืมครับกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนี่ยของผมด้วยครับ และหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปที่ผมทำมาเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆของเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับ ก็อย่าลืมครับกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆเนี่ยได้รับชมรับฟังกันนะครับ และก็สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังดูช่องผมใหม่ๆครับ และก็อยากจะติดตามช่องผมต่อครับ ดูซิว่าคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาทำอะไรเกี่ยวเรื่องของรถครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดอันดับนะครับ หรือว่าประวัติเกี่ยวเรื่องของรถนะครับ หรือว่าข่าวสารและก็ความรู้ต่างๆ เกี่ยวเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ครับ ผมก็จะเอามานำเสนอเนี่ยให้เพื่อนๆได้ชมครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจครับก็อย่าลืมครับ ก ดปุ่ม subscribe ไว้นะครับหรือว่ากดติดตามนั่นแหละครับแล้วก็อย่าลืมครับกดรูปกระดิ่งครับและที่ห้ามลืมที่สุดเลยก็คืออย่าลืมครับเรื่องหัวข้อแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนั่นเองนะครับเพราะเวลาผมอัพคลิปมาใหม่ๆนะครับมันจะไปแจ้งเตือนเพื่อนๆเนี่ยทันทีเลยนั่นเองครับก็ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังเจอกันใหม่กับผมนะครับ X RIDER นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ